สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมานะครับ พระเครื่องราคาถูกๆ พระเครื่องราคาแบ่งปันนะครับ วันนี้ก็จะเจอกันใน EP ที่ 233 นะครับ เช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้ก็ กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้สนใจรายการไหนอย่าลืมโทร 0900623762 ราย ID PONG190990 นะครับ แล้วก็ QR code สแกนเพิ่มเพื่อนกันในแอปพลิเคชัน LINE ตรงนี้ได้เลยครับพี่ๆ นี่ครับส่องตรงนี้ปั๊บจะมี QR code ขึ้นนะครับ สามารถเพิ่มเพื่อนกันในแอปพลิเคชัน LINE ได้เลยนะครับเนาะนี่ นะครับ วันนี้ก็มีหลากหลายรายการมาแบ่งปันนะครับพี่ๆสนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้นะครับ มารายการที่ 1 เลยแล้วกันนะครับพี่รายการที่ 1 นะครับพี่ๆจะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับ จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆจะเป็นพระสมเด็จแต่แป๊บนึงนะขออนุญาตขยับไฟนิดนึง นะครับ จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้ออกเป็นวัดระฆังหลังกระดานนะพี่ๆนี่ องค์นี้ได้ความเก่าดีนะครับ แป๊บนึงนะพี่ๆ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ หลังเป็นกาบหมากบางท่านเรียกกาบหมากเป็นกระดานนะครับ องค์นี้รายการที่ 1 เอา250 บาทพี่ๆองค์นี้สวยนะครับ เอา250 บาท นี่ครับ รายการที่1นะครับพี่ๆหลังกระดานหลังกาบหมากนะครับ นี่วันนี้ได้มีดมาด้วยนะ มีดไม่ได้มานานแล้วพี่ๆได้มีดมานะครับพี่ๆเดี๋ยวผมไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ได้มีดมาเล่มหนึ่งยาวอยู่พอสมควรนะครับพี่ๆต่อไปรายการที่2นะครับ รายการที่2จะเป็นอันนี้ นี่ครับตรงนี้จะเป็นเตารีด A นะครับพี่ๆหลวงปู่ทวดนะครับ นี่เตารีด A เอา350 บาทพอนะครับพี่ๆในองค์นี้ เตารีด A เอา350 บาทนะครับ แต่ได้ความสวยเก่าดีนะครับองค์นี้ <coughs> เตารีด A เอา350 บาทนะครับพี่ๆนี่ครับเตารีด A เนื้อโลหะเก่าๆครับพี่ๆองค์นี้ เอา350 บาทนะครับ ปู่ทวดนะครับนี่เส้นสายลายยัน นะครับเส้น ริ้วจีวรสวยนะครับ รายการที่2 350 บาท รายการที่3นะครับจะเป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่ๆรายการที่3จะเป็นพระผงสุพรรณแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจหน้าแก่หรือเปล่านะครับพี่ๆพระผงสุพรรณนะครับองค์นี้เอา350 บาทเช่นเดียวกันนะครับพี่ไม่แพง องค์นี้เอา350 บาท นะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่ๆนี่องค์นี้ เนื้อดินเก่าๆดิองค์นี้นะครับ เอา350 บาทนะครับ หลังลายนิ้วมือด้วยนะครับพี่ๆไม่แพงนะ เอา350 รายการต่อไปรายการที่4นะครับพี่ๆรายการที่4จะเป็น <coughs> รายการที่4นะครับเดี๋ยวก่อนนะ รายการที่4จะเป็น องค์นี้แล้วกันนะครับพี่ รายการที่4จะเป็นปู่ทวดเนื้อว่านปี97นะครับพี่องค์นี้ สวยงามมากๆครับไข่ขึ้นเก่าครับพี่ องค์นี้เอา300บาทพอพี่ ปู่ทวดเนื้อว่าน97ไข่ขึ้นเพียบเลย นะครับแล้วฟอร์มพระสวยด้วยนะครับพี่ เอา300บาทนะครับพี่องค์นี้เอา300บาท ปู่ทวดเนื้อว่านปี97นะครับองค์นี้เอา300บาท นี่ครับ ได้ความเก่าดี รายการต่อไปรายการที่5นะครับรายการที่5จะเป็น ตรงนี้แล้วกันนะครับพี่รายการที่5จะเป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่แต่ผมไม่แน่ใจ เป็นรุ่นอะไรนะแต่ได้ความเก่าดีองค์นี้เอา400บาทครับพี่ รายการที่5เป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะครับ องค์นี้เอา400บาทนะครับ แต่ดูฟอร์มแล้วเก่าๆดีนะพี่ๆได้ความเก่าดี องค์นี้เอา400บาทนะครับ รายการที่5นะครับองค์นี้เอา400บาท นี่ รายการที่6นะครับ รายการที่6จะเป็นตรงนี้เลยนะครับพี่ รายการที่6นะครับจะเป็น เหรียญนะครับพี่รายการที่6จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อทองสุขนะครับ วัดตโนดหลวงนะครับพี่ นี่ครับเอา300บาทครับพี่องค์นี้หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง เอา300บาทครับองค์นี้ รายการที่6นะครับ เอา300บาทหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวง รายการที่7นะครับ รายการที่7จะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับพี่ จะเป็นเสือนะครับพี่นี่เป็นเสือตัวใหญ่ นะครับน่าจะเป็นเขี้ยวพี่ นี่ครับแต่สวยมากๆเลยครับ เป็นเสือเอา500บาทครับพี่ องค์นี้เอา500บาทเดี๋ยวผมเทียบกับเหรียญ5ให้นะ นี่ครับประมาณนี้ นะครับเอา500บาทพอพี่ เป็นเสือนะครับนี่น่าเป็นเขี้ยวนะพี่ น่าจะเป็นทางสายพอปานครับแต่ดูลักษณะสวย นะครับเอา500บาท รายการที่7นะครับเป็นเสือเนาะรายการที่8นะครับรายการที่8จะเป็น องค์นี้เลยนะครับพี่ รายการที่8จะเป็น พระลีลาเม็ดขนุนนะครับพี่ๆพระลีลาเอา200 บาทครับพี่ๆรายการที่8เอา200 บาท พระลีลาเม็ดขนุนนะครับองค์นี้เอา200 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้ เป็นเนื้อดินนะครับได้ความเก่าดิเอา200 บาท รายการที่8รายการที่9นะครับ รายการที่9จะเป็น ตรงนี้แล้วกันนะครับพี่ๆรายการที่9จะเป็นเหรียญปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆฉลุนะครับฉลุคมสวยมากครับ ปู่เอี่ยมเอา500 บาทครับพี่ๆองค์นี้ รายการที่9นะครับเป็น เหรียญฉลุปู่เอี่ยมนะครับองค์นี้เอา500 บาท นี่ครับ เป็นปู่เอี่ยม ฉลุนะครับเอา500 บาทครับพี่ๆนี่ครับ เหรียญฉลุปู่เอี่ยมแต่สวยนะข้างสวยนะครับพี่ รายการที่10นะครับ รายการที่10จะเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้เลี่ยมโบราณเลี่ยมเปิดหน้าเก่าๆเนื้อเก่าๆเลยครับพี่ๆองค์นี้250 บาทครับองค์นี้เอา250 บาท เป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อเป็นฉลุเลยพี่ๆนะครับแต่สวยนะ เก่าๆดิองค์นี้เอา250 บาทนะครับ นี่ครับพ่อเงินพิมพ์นิยมรายการที่10เนื้อเก่ามากองค์นี้เอา250ครับเลี่ยมแบบโบราณนะพี่ๆนี่ครับ เอา250 บาท รายการที่11นะครับพี่ๆรายการที่11จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆพระปิดตาว่าวจุฬาพี่ๆเอา150 บาทครับ พระปิดตาว่าวจุฬาเอา150 บาท นี่ครับพี่ๆลองดูนะสายใต้นะน่าจะเป็นทางสายใต้พี่ๆเอา150 บาทรายการที่11นะครับ ทางสายใต้นะครับพี่ๆเอา150 บาท รายการที่12นะครับ รายการที่12จะเป็น รายการที่12จะเป็นพระปิดตาปู่แก้วนะครับพี่ๆหลังแบบองค์นี้ก็สวยนะครับ พระปิดตาสายปู่แก้วนะครับพี่ๆนี่องค์นี้หลังแบบ เลี่ยมจับขอบแปะตั้งนะครับองค์นี้250 บาทพอครับองค์นี้นะ250 บาทปิดตาปู่แก้วนะครับองค์นี้ เอา250พี่ๆนะครับ นี่ครับ องค์นี้เอา250 บาท12นะครับ13นะครับพี่ๆ13จะเป็นองค์นี้ 13จะเป็นสมเด็จพิมพ์ประมาณนี้เลยพี่แต่ผมไม่แน่ใจนะเขาเรียกพิมพ์อะไรนะ องค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา400บาท เป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆองค์นี้เอา400บาท นะครับ แต่ได้ความเก่าอยู่องค์นี้ได้สวยนะครับเอา400บาทครับองค์นี้พี่ๆสะสมเด็จรายการที่13ต่อไปรายการที่14นะครับ14จะเป็น หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดนะครับพี่ๆปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดนี่ครับ องค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา400บาท รายการที่14นะครับ ปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดนะครับ องค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา400บาทนะครับ แต่ได้ความเก่าดีองค์นี้เอา400บาท ปู่ทวดเนื้อว่านพระรอดนะครับ ปี97นะครับองค์นี้เอา400บาท ต่อไปรายการที่15นะครับ รายการที่15 15จะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับพี่ๆองค์หลวงพ่อโสธรนะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็นองค์หลวงพ่อโสธร ประวัติศาสตร์80ปีกรมตำรวจ เป็นตลับเงินนะครับพี่ๆนี่ตลับเงิน1ใบนะครับ ใต้ฐานมีเลขนะพี่ๆนี่ครับตลับเงินทำใหม่น่าจะประมาณ 500-600 มีแน่นอนครับใบนี้นะ แต่อันนี้น่าจะเป็นเงินแบบเงินผสมนะครับพี่ๆ หลวงพ่อโสธรนะครับพี่ๆเอา600บาทครับตรงนี้ นี่ครับประวัติศาสตร์80ปีกรมตำรวจเป็นทรายทองนะเป็นพ่นทรายทอง นี่ครับรายการ15เอา600บาทครับ รายการที่16นะครับ รายการที่16จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่16จะเป็นเหรียญพ่อเดิมนะครับพี่ๆปี82องค์นี้เอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา300บาท หลวงพ่อเดิมนะครับปี82องค์นี้เอา300บาทครับ ได้ความเก่าดีองค์นี้นะครับพ่อเดิมปี82เอา300บาทครับองค์นี้เหรียญรายการที่16นะครับพ่อเดิม นะครับต่อไปรายการที่17นะครับ17จะเป็น เหรียญอันนี้แล้วกันนะครับพี่ นี่ครับเป็นเหรียญปี08นะครับพี่ๆเลื่อนสมณศักดิ์นะครับพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับพี่ๆนี่ องค์นี้จะเป็น ไม่มีผ่าปากนะปี08นะครับ ไม่มีผ่าปากนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์อันนี้ได้ความเก่าองค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา400บาทนะครับนี่ กระไหล่ทองนะครับกระไหล่ทอง นี่ครับสวยงามมากๆครับองค์นี้เอา400บาทครับ รายการที่17นะครับ ต่อไปรายการที่18นะครับ รายการที่18จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่18จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยแต่เจ้าของเดิมเขาซื้อมาเป็นเนื้อเงินเลยนะแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเอา400บาทพอพี่ๆองค์นี้ นี่ครับแต่เจ้าของเดิมเขาซื้อมาในราคาเนื้อเงินเลยพี่ๆนี่ครับเอา400บาทครับเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ องค์นี้เอา400บาทหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับ เอา400บาทพอนะครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับรายการที่18ต่อไปรายการที่19นะครับรายการที่19จะเป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระรอดนะครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับเอา300บาทนะครับพี่ๆพระรอดนะครับเอา300บาท นี่ครับรายการที่19เนื้อดินเก่าๆ พระรอดนะครับเอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับ เป็นเนื้อดินนะครับได้ความเก่าดี พระรอดนะครับเอา300บาทครับรายการที่19นะครับต่อไปรายการที่20นะครับ20จะเป็นเสือตัวเล็กนะครับพี่ๆเสือ นี่ครับพี่ๆ20จะเป็นเสือเอา500บาทครับพี่ๆ20เป็นเสือตัวเล็ก นี่ครับ เอา500บาท องค์นี้นะครับได้ฟอร์มเก่าดิ นี่ครับ20เอา500บาทครับองค์นี้พี่ๆลองดูนะสนใจยังไงอย่าลืมทักลืมทายโทรพูดคุยกันได้นะครับ21นะครับ21 21จะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับพี่21จะเป็นเหรียญชินราชไม่ทราบที่นะเป็นเนื้อชินเก่าดีพี่องค์นี้เอา องค์นี้ขอ250บาทนะครับเหรียญชินราชอันนี้ไม่ทราบที่นะแต่ ผมได้เหมามาก็เลยดูเก่าๆดีนะพี่ เอา250บาทครับพี่องค์นี้เอา250บาท เป็นชินราชนะครับ เอา250พอ21 22นะครับ22จะเป็น องค์นี้แล้วกันนะครับพี่22จะเป็นพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เลย นี่ครับพ่อเงินพิมพ์นิยม22เอา300บาทครับองค์นี้พี่ๆองค์นี้เอา300บาท พ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับเอา300บาทครับ องค์นี้ได้ความเก่าดีนะครับ เอา300บาทพอนะครับพี่ๆพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้นี่เนื้อเก่าดีครับพี่ๆต้องบอกว่าเนื้อเก่า นี่ครับเอา300บาทพอนะครับพี่ๆ <coughs> ต่อไปรายการที่เท่าไหร่นะ23นะครับ รายการ23นะครับพี่ๆ 23จะเป็นหลวงพ่อกรวยนะครับพี่ๆมีสิงห์ นี่ครับพ่อกรวยแหวกม่านนะครับมีสิงห์ด้วยนะครับพี่ๆองค์นี้เอา450บาทครับองค์นี้เอา450บาท พ่อกรวยนะครับมีสิงห์นะครับอยู่ข้างหน้านะเป็นพ่อกรวยแหวกม่านนะครับเป็นผงแหวกม่านนะครับ เอา450บาทครับพี่ๆองค์นี้ นี่ครับ เลี่ยมโบราณเก่าๆมาแบบนี้เลยพี่ๆเอา450บาทพ่อกรวย23นะครับต่อไป24นะครับพี่ๆ24จะเป็น หลวงพ่อฉุยนะครับแต่อันนี้เจ้าของก็น่าจะไปทำกระไหล่นะจริงๆนี่ครับนี่ผมดูลักษณะนะ นี่ครับแต่สวยนะครับพี่ๆนี่ครับ นี่ขอบเป็นกระบอกนะครับพี่ๆขอบเป็นกระบอก สวยงามมากๆครับพ่อฉุยองค์นี้ เอา ขอ400บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา400บาทพ่อฉุยนะครับองค์นี้เอา400บาทพอนะครับ เจ้าของเขาไปจุ่มกระไหลเป็นกระไหลเงินนะตรงนี้ นี่ครับ แต่สวยงามมากๆปั๊มข้างกระบอกนะครับพี่ๆเอา400บาท24นะครับ เอา400บาทต่อไป25นะครับ25จะเป็นเหรียญจอบพ่อเงินนะครับพี่ๆเหรียญจอบใหญ่นะครับพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่ครับ องค์นี้เอา700บาทครับพี่ๆเหรียญจอบใหญ่พ่อเงินนะครับ องค์นี้เอา700บาทนะครับ แต่ได้ความเก่าดีองค์นี้นะครับเอา700บาทดูผิวหลังนะ นี่ครับ เอา700บาทพอนะครับพี่ๆเจ้าของฝากมานะเดี๋ยวนี้สวยนะครับพี่ๆสวยมากๆจอบใหญ่นะครับ เอา700บาท รายการต่อไป รายการที่26นะครับ รายการที่26จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับ26 26จะเป็นพ่อเดิมนะครับพี่ๆนี่อันนี้มีสายสิญจน์ข้างหน้าเลยครับเอา300บาทครับพ่อเดิม26นะครับเอา300บาทครับองค์นี้ แต่ได้ความเก่าด้วยนะองค์นี้พ่อเดิม นะครับนี่ด้านใต้มีรอย จานนะครับพี่ๆเอา300บาทครับองค์นี้เอา300บาท26นะครับ27นะครับพี่ๆ27จะเป็น พระปิดตานะครับพี่ๆพระปิดตาเนื้อผงอันนี้ผมไม่ทราบที่นะ แต่หลังแบบเก่ามากครับองค์นี้ เอา350บาทครับองค์นี้พี่ๆพระปิดตา เนื้อเก่ามากครับ เอา350บาทครับองค์นี้ นี่ครับเนื้อเก่าๆดี เอา350พอนะครับพี่ๆวันนี้ พระปิดตานะครับเอา350รายการที่27นะครับอันนี้ผมไม่ทราบที่นะปิดตาไม่ทราบที่ไหน รายการต่อไป28นะครับพี่ๆรายการที่28นะครับ28จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับองค์นี้จะเป็น เขาเรียกเป็นเหรียญ ระฆังนะครับเป็นเหรียญระฆังเนื้อบักก้านะครับพี่ๆเป็นเหรียญระฆังเนื้อบักก้านะครับ แต่สภาพสวยนะครับพี่ๆเนี่ยสภาพค่อนข้างสวยหิ่งๆเลยต้องบอกว่า หิ่งๆเลยครับ นี่ครับเป็นเขาซีลนะผมได้เหมามาเขาซีลเก็บไว้อย่างนี้นะ ด้านข้างนะครับพี่ๆด้านข้างเหรียญนะ นี่ครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับลองดูนะพี่ๆอันนี้เปิดไว้เอา 1,200 บาทครับพี่ๆอันนี้พระฝากมานะแต่มีการใช้บ้างนะมีร่อง เดี๋ยวต้องตัดให้พี่ๆดูเลยแล้วกันดูมีไหม มีการผ่านใช้บ้างนะพี่ๆผมว่านะครับ นี่ครับ ผิวออกเป็นแบบมันๆนะครับผิวออกเป็นมันๆนะครับนี่ครับพี่ๆลองดูนะ ตัดสวยนะครับพี่ๆต้องบอกว่า เอา 1,200 บาทครับพี่ๆเหรียญนี้ฝากมานะครับ นี่เจ้าของ ฝากพระมารายการที่28นะครับต่อไปรายการที่29นะครับ รายการที่29จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่ รายการที่29 29จะเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆตรงนี้จะเป็นออกหนองหลวงนะครับ เอา300บาทครับพี่ๆ29พ่อเดิมออกหนองหลวงนะครับองค์นี้เอา300บาทครับพี่ๆพ่อเดิมนะครับองค์นี้ออกหนองหลวงเอา300บาทครับ29นะครับ30 30นะครับ30จะเป็นองค์นี้เลยองค์นี้สมเด็จนี้ไฮไลท์เลยนะ30นะครับ นี่ครับ สมเด็จนะครับองค์นี้ ได้ความเก่าสวยงามดีมากๆเลยพี่ๆ สมเด็จ30เอา300บาทครับพี่ๆรายการที่30เอา300บาทนะครับพระสมเด็จองค์นี้เลย นะครับพี่ๆแต่สวยนะ เอา300บาทพอนะครับพี่ๆ พระสมเด็จนะครับองค์นี้สวยงามมากๆเอา300บาทครับองค์นี้ รายการที่30ต่อไปรายการที่31นะครับพี่ๆรายการที่31รายการที่31จะเป็น องค์นี้แล้วกันนะครับพี่31 จะเป็นพระปู่ทวดปู่ดูนะอันนี้ปู่ดูวัดสแกนะเดี๋ยวผมแกะให้ชมเลยดีกว่านะครับ31นะครับ31จะเป็นเหรียญปู่ดูนะครับปี31นะครับพี่ๆเอา300บาทพอครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่ดู วัดสแกนะครับปี31เอา300บาทพอครับพี่ๆองค์นี้นะครับมีโค้ดตอกนะโค้ดตอกตรงนี้ด้วยนะครับพี่ๆเอา300บาทครับ หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับพี่ๆ ปี31เอา300บาทครับ31 32นะครับ32จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับไปไหนละ32 32เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ๆนะครับ นี่ครับ32จะเป็น พ่อกวยนะครับมีหนุมานด้วยนะพี่ๆนี่ครับเอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้32เป็นพ่อกลวยนะครับพี่ๆมีหนุมานด้วยนะครับองค์นี้เอา400บาทครับพี่ๆ32นะครับเป็นเหรียญพ่อกลวย เหรียญหนุมานนะครับพี่ๆนี่เหรียญ ข้างล่างเป็นหนุมานน่าจะเป็นผมไม่แน่ใจน่าจะเป็น เขี้ยวหรือเปล่านะพี่ๆน่าเป็นเขี้ยวแกะเอา400บาทครับองค์นี้32นะครับองค์นี้เอา400บาท33นะครับพี่ๆ33จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับพี่ๆองค์นี้ปี23นะครับเอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา300บาทหลวงพ่อเกษมตาสัญลักษณ์นะครับพี่ๆองค์นี้เอา300บาทครับ เอา300บาทพอนะครับพี่ๆองค์นี้ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ เอา300นะครับพี่ๆเอา300บาท เอาไปรายการที่34นะครับ รายการที่34นะครับจะเป็นองค์นี้แล้วกันนะครับพี่เป็นพ่อปานนะครับตวัดเขาเรียกอะไรตวัดหางนะครับ ตวัดหางเป็นเสือนะครับพี่ๆตัวใหญ่นะองค์นี้ตัวใหญ่ นะครับนี่พ่อปาน เอา600บาทครับพี่ๆ34นะครับเป็นพ่อปาน เป็นตวัดหางนะแบบนี้ เอา600บาทครับพี่ๆองค์นี้พ่อปานนะครับ รายการต่อไป30เท่าไหร่นะ35นะครับ35จะเป็นปู่ทวดเตารีด A นะครับพี่ๆนี่35เป็นปู่ทวดเตารีด A นะครับ นี่องค์นี้ก็สวยนะครับพี่ๆเอา400บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา400บาท ปู่ทวดเตารีด A นะครับองค์นี้เอา400บาทครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นคราบขี้เบ้านะครับคราบดินเบ้า เอา400บาทครับองค์นี้พุทธวตอเลสเอนะครับ เอา400บาทนะครับ35นะครับต่อไป36 36จะเป็น พระกิ่งหลวงพ่อเงินนะครับได้มาคู่กันนะวันนี้ได้เหรียญขวัญถุงมาเหรียญนะครับพี่ ได้มาคู่กันนะครับพี่นี่คีบหูแบบปิ้นๆเลยนะครับ นี่พี่ๆนะครับเป็นพ่อเงินนะครับเป็นอัปปาก้านะอัปปาก้า L นะครับพี่ๆเป็นอัปปาก้า L องค์นี้นะครับแต่ได้ความเก่าดีนะ ตอกโค้ดนะครับองค์นี้เอา700บาทครับพี่ๆเขย่ามีเสียงกิ่งดังนะครับองค์นี้เอา700บาทนะครับ องค์นี้เอา700บาท เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะรายการที่36นะครับต่อไปรายการที่37นะครับพี่ๆ37ขออนุญาต แป๊บหนึ่งนะครับ37 37จะเป็นองค์นี้แล้วเลยนะครับพี่ นี่ครับพระ สมเด็จวัดเกศชโยนะครับพี่ๆเอา400บาทครับองค์นี้37หลังเหมือนรอยขัดกระดาษทรายนะพี่ๆ ขัดกระดาษทรายนะครับองค์นี้ เอา400บาทครับองค์นี้พี่ๆ37นะครับ นี่ครับเป็นวัดเกศชโยนะครับพี่ๆ ขัดกระดาษทรายนะครับองค์นี้ สวยงามมากๆครับเอา400บาทครับ37นะครับ38นะครับพี่ๆ 38จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับ หลังพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับองค์นี้ นี่ครับ นี่องค์นี้เอา600บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา600บาท เสมาหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆหลังพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับองค์นี้เอา600บาทครับ นี่ ได้ความเก่าดิองค์นี้สวยนะครับ เอา600บาทนะครับรายการที่38นะครับ รายการที่38นะครับต่อไปรายการที่39นะครับพี่ๆรายการที่39จะเป็น40เป็นมีดนะพี่เดี๋ยว40เป็นมีดนะ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จหลังยัน10หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ๆนี่ครับ แต่ได้ความเก่าสวยนะครับพี่ๆองค์นี้เป็นเนื้อทองระฆังนะครับเป็นเกล็ดกระดีเลย นี่ครับเป็นเกล็ดกระดีเนื้อทองระฆังนะครับ องค์นี้เอา800บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา800บาท นี่ครับตามซุ้มนะพี่ๆเนี่ยขออนุญาตมือนิ้วนะครับ เป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดเลยนะครับพี่ๆนี่ ด้านข้างเป็นรอยเลื่อยนะครับด้านข้างเป็นรอยเลื่อย หลังเป็นยัน10นะครับ หลังเป็นยัน10องค์นี้เอา800 บาทครับองค์นี้เอา800 บาท นี่ครับ ตามซุ้มนี้เป็นนี่ครับเป็นแตกๆวันนี้เลยพี่ๆนี่ครับ เอา800 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา800 บาท รายการที่39นะครับ40เดี๋ยวซูมออกก่อน 40นี่ยาวมากเลยนะครับ เป็นมีดหลวงพ่อกรวยนะครับพี่ๆค่อนข้างยาวนะ เดี๋ยวขออนุญาต นี่ครับ ตั้งแต่หัวจรดนี่นะเดี๋ยวขออนุญาตดึงออกนะครับนี่ นี่ครับ ใบใหญ่แล้วก็นี่ครับค่อนข้างเก่านะ อันนี้ผมได้มันอย่างนี้เลยพี่แต่ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นกระดูกหรือเปล่า ตัวด้ามนะแต่ใบเก่ามากครับ เอาผมเปิดไว้ 1,200 บาทพอพี่ๆเปิดไว้ 1,200 บาทนะครับ นี่นะพี่ๆวันนี้ 40 รายการ ความยาวเนี่ย เดี๋ยวผมลองทาบไม้บรรทัดดูก่อนนะ กล้องคุมไม่หมด โอ้โห ประมาณนั่นนะครับ1ไม้บรรทัดพอดีแหละพี่ๆนะครับ จากปลายนะครับนี่นะตรงนี้เทียบ1เซนตรงนี้นะครับ1ไม้บรรทัดพอดีนะครับพี่ๆตรงนี้ก็ประมาณสัก10เซน9เซนนะครับ จากด้ามนะ แต่สวยนะครับเอา1,200พี่ๆอันนี้เอา1,200แต่พี่ดูใบนะครับนี่โอ้โห ตัวมีดหนามากไม้บรรทัดนึงอะครับพี่ๆไม้บรรทัดนึงพอดีนะ มีรอยจานนะครับ ถือว่าเป็นมีดใหญ่เลยล่ะมีดใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะครับพี่ๆนี่ครับ1,200ที่จริงขายกันน่าจะ 2,000 2,000 กว่านะครับ ใหญ่มากๆ โอเค วันนี้ก็ EP นี้ก็ไปก่อนนะครับพี่ๆ สวัสดีครับ